ที่บอกไปก็1คือได้บุญ2คือได้สุขภาพ
ครับ
แต่อย่างที่บอกไปว่านี่คืองานเทศกาลของคนไทยเชื้อสายจีนที่ถือศีลกินผักแล้วก็เป็นม้าส่งผมย้ำแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
ห้ามลอกเลียนแบบนะฮะ
และ นอกจากประเพณีถือศีลกินผักพามาดูงานดีๆต่อเนื่องกันต่อเลยคุณผู้ชมครับมหกรรมสินค้าเพื่อบ้านลดสูงสุด 70% เลยนะครับกับงาน Home Pro Living Expo ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮ8ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 29 ตุลาคม 10 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่ม ลองดูภาพนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้ไปพบกับสินค้าเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าจากแบรนด์ชั้นนำมากมายให้ได้เลือกช็อปพร้อมสิทธิพิเศษภายในงานอีกเพียบเลย
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสมาชิกนะฮะถ้าสมมุติว่ามีการสมัครสมาชิกโฮมการ์ดใหม่รับคูปองส่วนลด200 บาทแล้วก็รับเงินดิจิทัลคืนอีก500 บาทเมื่อซื้อสินค้าภายในงานครบ 10,000 บาทขึ้นไปตลอดรายการสมาชิกโฮมการ์ดฮะช็อปครบรับเงินคืนเข้าโฮมโปรวอลเล็ตสูงสุด 100,000 บาทแล้วก็รับคูปองส่วนลดรวมสูงสุด 2,500 บาทเมื่อกดรับคูปองผ่าน LINE Home Pro Connect ลดบวกรับเพิ่มสูงสุด 8% พิเศษเลยสำหรับลูกค้าบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่าแพลตินัม เท่านั้นนะฮะลดอีก 3% พร้อมรับเครดิตเงินคืน 5% เข้าโฮมโปรวอลเล็ตสูงสุด 20,000 บาทเมื่อมียอดช็อปตั้งแต่ 400,000 บาทขึ้นไปต่อ1ใบเสร็จ สามารถผ่อนชำระ 0% นานสูงสุด 24 เดือนกับบัตรสินเชื่อที่ร่วมรายการด้วยนะฮะ
รีบดาวน์โหลดเลยนะครับแล้วก็สมัครสมาชิก Home Card รับความคุ้มค่าก่อนใครง่ายๆเลยสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอหรือสอบถามเพิ่มเติมที่จุดขายหรือโทร 1284 เรื่องบ้าน Home Pro คือคำตอบนะครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวในงานนี้นะฮะแล้วช็อปเนี่ยเห็นมีการบอกนะไม่ต้องกลัวเลยช็อปเยอะพี่โจ๊กมีบริการจัดส่งฟรีอีกเมื่อช็อปสินค้าภายในงานครบ500 บาทหมดความกังวลเรื่องขนของกลับเลยไปช็อปกันได้นะฮะคุณผู้ชมที่
ครับ
งาน Home Pro Living Expo ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮ.8 ตั้งแต่วันนี้ถึง 29 ตุลาคมนะฮะพักกันก่อนสักครู่นึงฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามที่โคราชเห็นบอกว่ามีคนผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ ครับ
จู่ๆบอกท้าสาบานกับเพื่อนแล้วก็อมพระพิฆเนศเข้าไปในปากคุณผู้ชมฮะนี่คือปฏิบัติการของหน่วยแพทย์นะฮะเพราะพระพิฆเนศเนี่ยที่เป็นองค์เนี่ยอมเข้าไปในปากแล้วมันหลุดเข้าไปลงในปอด
เฮ้ย
จนสุดท้ายแล้วภาพเอ็กซเรย์เนี่ยโอ้โหบอกเห็นแล้วตกใจเลยเพราะเห็นพระพิฆเนศเนี่ยเป็นองค์เลยติดอยู่ในปอดรายละเอียดจะเป็นยังไงแล้วจะช่วยผู้ชายคนนี้ได้ไหมเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าฮะ
ดีเซลมีเฮเปจัดหนักลุ้นกระบะ 6 คันจาก PTT Station แค่เติม Extra Safe Diesel หรือ Super Power Diesel ครบทุก 900 บาท รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวมกว่า 11 ล้านบาท รวม 136 รางวัล สแกนท้ายใบเสร็จ วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ที่ PTT Station
Morning ครับชอน
Hi พี่ชอน
ว่าไง
มีเพลงใหม่พี่
เริ่มวันใหม่ด้วย Boss Coffee
ดื่มด่ำระดับบอสได้ทุกที่ ใหม่ Boss Coffee Caramel
59 บาท บาท บาท
ข้าวร้อนๆ ไก่กรอบๆ เครื่องถึงรส เลือกได้ 2 เมนู อร่อยหนำใจได้ทุกวัน KFC ข้าวไก่กรอบผู้พันแค่ 59 บาท ถึง 6 ธันวาคมนี้
ดอยคำไอซ์ป๊อป แช่ freeze ฉีกแล้วป๊อป ขายได้ชั้นน้ำผลไม้นะ freeze ความสุข ป๊อปความสดชื่น ไอซ์ป๊อป
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชผสมสารสกัดใบกระท่อม ดื่มง่าย สดชื่น อร่อยแรง 10 บาท ลองเลย
รสอะไร ก็คุ้ม ครบคุ้มที่
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอฟฟี่
สายลุยคุ้ม สายแบกครบ คุ้มครบที่
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอฟฟี่
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชผสมสารสกัดใบกระท่อม ดื่มง่าย สดชื่น อร่อยแรง 10 บาท ลองเลย
กะทิอัมพวา กะทิแท้100%ขาว เข้มข้น หอม แตกมันเหมือนกะทิคั้นเอง กะทิอัมพวา ขาวข้น หอมมันคล้ายกะทิคั้นเอง
วันนี้พอแค่นี้นะ กำลังรีบไปค่ะ
เบลล่า สคริปต์ใหม่
มาดื่มแบรนด์
สนับสนุนโดย All New Mitsubishi Triton ปฏิวัติความเชื่อ กาแฟอาราบัตสปีด หอม เข้ม คุ้มค่า ท้าลอง
คุณผู้ชมฮะกลับมาผมพาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อช่วงที่แล้ว เราพูดถึงงานบุญใช่ไหมฮะงานกินเจ อันที่ร้อยเอ็ดก็มีงานบุญเหมือนกันเขาบอกพอเป็นงานบุญเท่านั้นแหละฮะคุณผู้ชมเขาก็มีการเอาวงหมอลำมาเล่นกันสุดท้ายแล้ว วัยรุ่นพอเพลงขึ้นบัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
โอ้โห ของขึ้นเลยใช่ไหม
โอ้โหขึ้นแล้วตีกันยับเลยฮะคุณผู้ชม